ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ออกหรือเปล่าถ้าเราไม่ขี้เกียจตัด เรากำลังจะ ไปหัวหินกัน นะคะแต่ตอนนี้กำลังรอรถออกอยู่ โอเค เดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่หัวหินนะทุกคน ที่สุดถ่ายไว้ รันทนมากช่วยด้วย เราเขียนอย่างสวย แต่คือ
ทำอะไรน้อง
พี่ก้องทำอะไรหนู สรุปจ๋าสะกดยังไงคะ
ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกสักที
ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องนบ อันนี้คือน้องเฟรชชี่ปีหนึ่งนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงมาเข้าค่าย สานสัมพันธ์ครั้งแรก
วิชาการดีครับ
จะบอกว่าปีที่แล้วไม่ได้วิชาการอย่างนี้เลยนะ แต่แบบปีนี้แอบดูวิชาการ
ที่แล้วมันวิชาการแต่ว่ามันไม่
จริงเหรอ มันดูวิชาการนี่ถ้าทุกคนเห็นในคลิปก็คือแอบดูวิชาการเวอร์ เดี๋ยวกลุ่มเราจะต้องชนะค่ะ เจอกัน เมื่อกี้นะคะ มีการเฉลยแล้ว พี่เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมพักเบรก แต่คือเมื่อกี้ทุกคนคือหัวหมุนมาก โอเคไปเดี๋ยวเราไปที่กิจกรรมกันต่อไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้กำลังทำบิงโกกันอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนนี้ทุกคนกำลังวุ่นวาย แต่คือเรายอมแพ้แล้วไง เรายอมแพ้ละ จะให้ดู ตอนนี้คือนะคะ ทุกคนเขากำลังวุ่นวายอยู่กับการจดชื่อ
ไปแล้ว ภาคเหนือ
แต่คือเรายอมแพ้แล้ว พี่จ๋ายอมแพ้หรือยัง
ไปยัง ไปแล้วนี่ไงจ๋า
ไปแล้วโอเค โอเค เป็นไงบ้างคะ สู้เขาค่ะ
แต่เท่านี้ค่ะ แต่ว่าขี้เกียจแล้ว
ใช่ไหมยอมแพ้แล้ว อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือทุกคนวุ่นวายมากเพราะว่ามันต้อง64คน เรามากันประมาณ100คน ทุกคนก็กำลังแบบอยู่ภาคอะไร ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตก <laughs> ก็ถูกเราอยู่ภาคคอม แต่คือเรายอมแพ้แล้วไงเหนื่อยแล้ว พี่มุกมาค่ะ ใกล้ครบยัง
อีกยาวไกล
พี่มุกจดพี่จ๋าไปยังนะ ภาคกลาง23 คือเขาเอาภูมิลำเนาอ่ะ แล้วเนี่ยย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่กลางแล้วไง ใช่ ถ้าเขาเอาแบบภูมิลำเนาเกิดอ่ะ เออ อีสาน สู้เขา
มันได้อีกแถวนึง
ก็เป็นอาจารย์
มันได้อีกแถวนึง แถวหน้าก็นั่งไปเลยนะคะ
ทำไมไม่ถอดแมสถ่ายรูป ปากไม่มีสี งงเวอร์ ถ่ายรูปกันนะทุกคน เกมเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
หลอนค่ะ เยอะมากสอบถามไล่ทุกวัน
สรุปก็คือไม่มีใครบิงโก
เกือบจะบิงแล้วได้ตัว S แต่ว่า
จริงเหรอ อันนี้คือยอมแพ้ไปแล้ว ไปค่ะทุกคนหลังจากที่พักเบรกกันมาแล้วใช่ไหมคะพี่พาวเมื่อกี้อร่อยไหมคะเบรก
อร่อยค่ะ
เมื่อกี้เห็นพี่พาวกินแต่ครีมเพราะพี่พาวบอกว่าชิฟฟ่อนครีมหวานมากนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ ต้องไปทำกิจกรรมต่อแล้วแล้วเดี๋ยวไว้ไปเจอกันด้านในค่ะ
แจเรือไปซื้อสมอง เราต้องซื้อสิ่งที่เราไม่มีไงถูกไหม
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้นะคะ คือเล่นปิงโกกันเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็มัวแต่รีบหานะคะ เพราะเราอยากที่จะเป็น first group นะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปกิจกรรมมาให้ดูนะคะ แต่ก็เมื่อกี้ก็สนุกมาก แล้วหลังจากที่เล่นเสร็จแล้วก็เพิ่งไปรับกุญแจห้องมาเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าห้องกันแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวรอเมดมาก่อน โอเค เดี๋ยวไว้ไปเจอกันตอนเย็นนะคะ เพราะว่าตอนเย็นเราจะมีการไปเก็บขยะกันบำเพ็ญประโยชน์ละหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไว้ไปเจอตอนนั้นกันนะคะ เรากำลังจะไปที่ไหนกันคะพี่ๆ
เรากำลังจะไปชายหาด
ไปทำอะไรกันคะไปทำอะไรกันคะโชว์ของนะคะโชว์ของ โอเค เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปตอนพี่ๆเขาบำเพ็ญประโยชน์ให้ดูนะคะ ส่วนเราจะเป็นกำลังใจให้พี่เขาสรุป
จบและจบเลย
โอเค เดี๋ยวไว้ไปเจอกันค่ะ
รู้สึกว่า
คะวันนี้มาทำอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บขยะนะคะ ที่หาดอะไรคะ หาดหัวหินละกัน <laughs> สักตำแหน่งหนึ่งของที่หัวหินนะคะ
อ่าใช
ว่าตอนนี้คือไม่มีขยะแล้ว
่
ใช
ใช่
แบ่บไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เป็นไงคะวันนี้มาทริปของ HDS ผูกสัมพันธ์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ happy ค่ะ รู้สึกว่า chill ดี ชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะ แบบว่า chill ๆอะไรอย่างนี้
อันนี้พี่มาเป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหมคะปีที่สอง
ใช่ค่ะ
ใช่ เป็นปีที่สองแต่ปีที่แล้วพี่ไม่ได้มา
แต่พี่มาแต่พี่มาแต่พี่มา
ใช่ใช่
ปี ระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้ชอบปี
คนที่เขาผิด
อ่า
ไหน ให้คะแนนแล้วกัน เปรียบเทียบว่าชอบ
ให้คะแนน
ปีไหนแบบให้
อ่า
ให้ปีนี้คะแนนเยอะกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าชอบทะเล
คะแนนเยอะกว่า อ่า อ่า
ปีที่เรารู้สึกก็แบบปิดไปนิดนึงอยู่ในที่ปิดไปนิดนึง
อ่า โอเค
แล้วปีนี้ก็ถึงปีนี้คนเราแต่ว่าปีนี้หักคะแนนนิดนึงตรงที่คนเรามาน้อยแค่นั้น
ขอบคุณ
อ๋
อ๋อ
ปีที่
อ
เออ
รู้สึกเหงาใจ รู้สึกเหงาใจอยากให้เพื่อนมาด้วยกัน
เออ
เพราะว่าอะไรคะทำไมปีสามถึงมาน้อยคะ
เพราะว่าน่าจะไม่ว่างค่ะ ไม่แน่ใจ
อ๋อไม่ใช่ว่าเหมือนแบบเจอ Data Science วิชานั้นไปไม่ใช่
อ๋ออันนั้นก็ปวดหัวเล็กน้อยอาจจะหลังจากสอบเมื่อวานก็คือแบบอาจจะน็อกไปบางคนอะไรอย่างงี้
เออ อ่า
อันนี้คือแบบผู้เหลือรอดชีวิตจากการสอบเมื่อวาน
อ่าใช่ค่ะนั่นแหละค่ะทุกคนถ้าใครมาเรียน
ถูกต้อง
Health Data Science ปีสามก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือเปล่าสนุก
ใช่ค่ะ
หนุกดิ
หนุก
สนุก
ชิล DOE
yes yeah
<laughs>
ก็อยู่กับช่อง HDS 05นะครับ
HDS 05 เฮีย
ใช่ไหมใช่ใช่ถูกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
อะไร
หนึ่งคลิป100
ครับวันนี้
ล้านเหตุการณ์
เราก็จะมา รีวิวหัวหินนะครับ ที่เรามาเก็บขยะกันด้วยความเป็นจิตอาสา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทุกคนในที่นี้นะครับล้วนมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นคนไทย
เป็นคนดีเป็นคนไทย
ใช่
มีความกตัญญูกตเวที
อ่า ไปเรื่อยละอันนี้คือคนไทยของ
โมนินโมตา
ใช่เพราะเราอยู่ในสปีชีส์ฮอสโซเมโอเปตา
จริง
อยู่ในคาบสมุทรอะไร
เออ
คาบสมุทรอินเดีย
อินเดียอ๋อ
ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปรับความรู้อะไรแปลกๆนะคะอย่าไปรับความรู้อะไรแปลก
ฆ่าศัตรูก่อนในข้ามทั้งหมด
ๆอะไรตรงไหนเนี่ย
อิสรภาพจะเป็นของเราใช่ไหม ไม่เคยดูอ่ะดี
โอเคใครเคยดูก็เมนมาแล้วกันงงไปหมดแล้วตอนเนี้ยอะไรก็ไม่รู้แต่ละคนเนี่ยแหละน้องถ้าน้องๆจะมาเข้า HDS ก็
นี่ อะไรท่านทีไวรัสทีไวรัส
เออ เออนั่นแหละถ้าน้องๆจะมาเข้า HDS ก็เตรียมนะคะ ว่าไม่มีคนปกตินะคะ ไม่มีคนปกติเลยจริงๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงนะคะทุกคน
มีกระจกด้วย มึงไอ้
เรานั่งอยู่กับ
ที่สาดแสงด้วย
พี่ปีสามสองคน
แก
อะไรทำไม
ความสวยของ
อุ้ย
HDS
พี่เขาเลิศมาก
มีแบบว่า
เขาเรียกอะไรนะที่สะท้อนเออสะท้อนแฟดเลิศอ่ะ
ตัวที่สะท้อนแสง ดีใจนะคะที่ได้อยู่ในวอลของน้องจ๋าชื่อช่องชื่ออะไรนะ
คุณนี่พี
เป็นยีพีนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นการเป็นงาน
เป็นไงบ้างคะ HDS ปีสามรู้สึกยังไงบ้างคะ
เหนื่อยอะค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ได้มาเที่ยวแล้วก็สนุก
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาทานข้าวเย็นกัน แล้วก็พี่เขาก็มีเกมเล็กๆน้อยๆมาให้เล่นนะคะ ใช่ คือเมื่อกี้จะถ่ายแล้ว แต่คือตอบได้รีบยกมือเลย โอเคไปดูกัน เช้าแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ 8:30ละ <laughs> เพิ่งแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวจะไปทานข้าวกันนะคะ วันนี้อยู่กับพี่บีค่ะ เมื่อคืนนอนดึกไหมคะพี่บีคะ สุดๆ คือเมื่อคืนนี้คือแต่ละห้องนะคะก็จะมีการตั้งตี้กันนะคะแบบว่าเยอะแยะไปหมดนะคะ ที่สระน้ำก็มีนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ใส่ลงไปในคลิปให้ดูหรือเปล่า ก็มีการร้องเพลงกันเกิดขึ้น แล้วก็มีการเปิดหมอลำด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าห้องพี่บีนี่เปิดเพลงใต้หรือเปล่านะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้ไปเจอกันค่ะขอไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เรากลับมาทำกิจกรรมกันแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ไปทานข้าวกันมา ข้าวเช้าอร่อยไหมคะพี่บูคะ
เค็มหยอดซีอิ๊วเยอะไปหน่อย
<laughs> ชอบอะไรที่สุด ชอบอะไรที่สุดใน breakfast คะ
ข้าวเช้าเหรอ
เออฮะ
ไข่ดาวอร่อยมาก
พี่แพมล่ะคะ ชอบอะไรสุดคะ
แกงเขียวหวานเผ็ดมาก แบบซัดโลกสุดๆสิ่งที่ชอบที่สุดคือน้ำเปล่า
อ่า เออ
แต่กับข้าวอร่อยนะ
กรอบกับเรื่องของการปรับระดับแสงที่เข้าไปอะค่ะก็จะแจ้งเตือนผ่านไลน์กับตัวที่ทำการ ดูแลได้ตรงต่าง
ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการ pinching ต่างๆกันนะคะ
ทำไมถึงยังไม่มี9,500
เยอะมาก แล้วก็คือเมื่อกี้ไป pinching มาหนึ่งโต๊ะนะคะ พี่พี่ช้างก็ให้เงินมาเยอะพอสมควร แบบเกินความคาดหมายเวอร์ๆ มันก็สนุกแบบนี้นะทุกคน เพราะว่า คิดไปเผื่อสิ่งที่เราคิดไปอาจจะได้เอาไปทำเป็น senior project ในตอนที่เราจบ PCA นั่นเองนะคะ โอเค ไปดีกว่า ต้องไปซื้อของต่อละ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆ ตอนนี้เรากำลังจะ นำเสนอ pinching กับใครคะ
กับอาจารย์
เมื่อกี้เราจะบอกว่า เราได้ไปเท่าไหร่คะพี่บุ๊คเมื่อกี้เงิน เรามาดูกันว่าสำหรับ Shark Special เราจะได้ไปเท่าไหร่ ซึ่งเงินสูงสุดคือ 15,000 บาท เรามาคอยดูกันค่ะ
คาดไว้กี่บาท
คาดไว้กี่บาทกัน
คือไม่คาด
คาดไว้กี่บาทคะ
อะไรนะ
คาดไว้กี่บาท
ฮะ
คาดไว้กี่บาท
15,000
ฝั่งนี้นะคะ คาดไว้กี่บาท
ขอให้ได้15,000
อันนี้ขอแบบ 14,000ละกัน14,000อะไรอย่างงี้ อุ้ยเราอยู่กับใครคะเนี่ย เราอยู่กับใครคะ เราอยู่กับใครคะ
ตอนนี้เข้าสู่100,000สุดท้ายแล้วนะครับ
กลุ่มอะไรคะ กลุ่มอะไรคะ
เพื่อเป็นอิสระ
กลุ่ม2อุ้ยสู้กลุ่ม 5ไม่ได้ สู้กลุ่ม5ไม่ได้นะคะ เนี่ย จะนำเราแล้วอ่ะ ใครจะนำเราไม่ได้นะ นำเราแล้วอ่ะ เฮ้ยกลุ่ม3นำเราไปแล้ว ไม่ยอมไม่ยอม เดี๋ยวเจอเลย เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเลย รอเรา present ก่อน เดี๋ยวเจอแน่ รีวิวหน่อยว่าเรียน HDS เป็นยังไง
เหนื่อยมากค่ะ
เชิญชวนน้องๆเข้ามาหน่อย เอาดีๆ เอาดีๆ
ก็ถ้าอยากเหนื่อยก็เข้ามาเลยค่ะ
เฮ้ยอันนี้นี่ว่าเขาเป็นคนนี่ตึงเอาพี่เอิร์ธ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 นี่หนุ่มนักโปรแกรมเมอร์ของเรานะ พี่เอิร์ธเชิญชวนน้องๆหน่อย ว่าแบบมาเรียน HDS เชิญชวนน้องๆหน่อย
ก็ เทเลยนะครับ ข้อมูลวิทยาศาสตร์ข้อมูลสุขภาพนะครับผมก็คือ ได้เรียนทั้ง ทางด้านของ health แล้วก็ทางด้านของ programming
นะ
ถือว่ายอดเยี่ยมเป็นที่ต้องการในประเทศไทย
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่เอิร์ธ เออ นั่นแหละน้องๆ เดี๋ยวไป pinching ก่อนนะคะ ไว้เจอกัน เราตอนนี้นะคะทุกคนแล้วก็ปิดโครงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้จะรวบรวมภาพบรรยากาศนะคะ ตลอดทั้งค่าย2 วัน 1 คืนให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็บอกเลยว่าสนุกมากปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วที่ได้มาร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็เอาไว้ไปเจอกันปีหน้าเนาะว่าปีหน้าจะได้ไปที่ไหนนะโอเคถ้างั้นวันนี้ลากันก่อนนะคะบ๊ายบาย